แขนไปข้างหน้าครับ นี่
จิตแจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่สดชื่น อรุณสวัสดิ์วันอังคารที่แสนสดใสวันนี้คุณครูนำนักเรียนทำกิจกรรมเข้าจังหวะ เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เคลื่อนย้ายกล้ามเนื้อมัดเล็ก เตรียมความพร้อมของร่างกายและจิตใจ ให้มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานก่อนจะปิดท้ายด้วย Big Surprise โดยคุณครูณัฐดนัยสายพิมพ์พงศ์หรือคุณครูต๋องของเด็กๆนั่นเอง บรรยากาศจะสนุกสนานเฮฮาขนาดไหนเราไปชมกันเลย
โอ้โห เออ น่ารักมาก วิ โอ้ยเพลงมาได้ได้ท่าเลย อ่าคนนี้มันผอม <coughs> โอ้ยสวยงามมาก ชอบชอบชอบ เอาน้ำขิง อ่ายืดเส้นยืดสายอ่ะ ลูก นี่น้องจำขวัญและคณะ หันหน้ามานี่สิครับเออหันหน้ามานี่ ครูสวระและคณะนะครับเป็นผู้นำการออกกำลังกายยามเช้าเบาๆนะครับไม่ใช่เล่นหนักๆเพราะว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วแต่ดูน้องๆสิครับน่ารักมากๆเลย เออ โอ้โห ยืดยืด อ้าว อ่า slow ถ้า slow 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 โอ้ ครับ น่ารักมากน่ารักมากๆเลย อันนี้ผู้นำเฮ้ย นี่คืออะไร
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นปหนึ่ง
อ๋อ
มาบ้าดิ จะพาไปดูโรงเด็ก
อ้าวบาสลบ
แกเดินไป ที่โคตรฮิตที่ตรงนั้นไปกับฉัน จะพาเธอไปสู่
โอ้โห ดนตรีมาท่าออกเลยนะครับเนี่ย อ่า ไม่ต้องฝึกไม่ต้องซ้อมดนตรีมาท่าออกเลย อ้าวโอ้ยชะเอม
รอยยิ้มหัวเราะสดใสเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่คาวบอย
อ๋อนี่ว่ายน้ำ
ของปราสาทชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สิบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยด้วยยินดี แจ็คมาถึงตะโกนโอ้เย่ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไหมว่ามีจระเข้ ช่วยตกลงข้ามตัวขึ้นคาน เอามาป่า
เอาว่ายน้ำ นี่อันนี้รุ่นใหญ่นี่รุ่นใหญ่นี่รุ่นเล็กโอ้โหนี่ชอบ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  อ้าว
มาบ้าดิเซ จะพาไปดูโรงเด็ก แกเดินไป ที่โคตรฮิตที่ตรงนั้นไปกับฉัน จะพาเธอไปสู่
แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนวิ่งด้านวิ่งดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากการซอย
นี่น่ารักอันนี้น่ารัก น้ำขิงน่ารักมากๆเลยเอา
สุดคงจะไม่รอดกลางไม่มีสะพานทอด
จ้า จ้า
ผมว่ายน้ำไม่เป็น เกิดรอยยิ้มหัวเราะสะใจเจ้าหญิงเชิด
โอ้ยดูเด็กๆสิครับวันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับเออนี่ผู้นำซูเปอร์แมนโอ้โห
ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยด้วยยินดี
รักชีด้วยโอ้ยน้ำขิงน่ารักมาก
แจ็คมาถึงตะโกนโอ้เย่สไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่รู้ไหมว่ามีจระเข้
ยะ อะ
คาวบอยตายอย่างทรมานการบอยขอเจ้าหญิงแต่งงานช่วยตกลงข้ามตัวขึ้นคาน
อ่าจอมขวัญแข็งแรงลูกนี่ อ่านี่คือเด็กหญิงจมขวัญนะครับอนุบาลสามน่ารักมาก เย้ นั่งล
นั่ง
ง
นั่งลงแล้วเหยียดขาไปข้างหน้าค่ะ
แล้วก็ อ่าอันนี้คือยืดเส้นยืด
เหยียดขาไปข้างหน้า
ยืดสายผ่อนคลายนะผ่อนคลาย
อ้าว ก้มลงเอาเท้าชิดกัน
ก้มลงเท้าชิดกันโอ้สวัสดีครับ
เท้าชิดกันขาชิดกันก้มลงนะคะเอามือไปแตะปลายเส้นปลายเส้นเอามือไปแตะ ขาขึ้น
โอ้สวยมากแข็งแรงมากเลย
อ่าพักก่อนหนึ่งยก
โอ้โหยืดเส้นยืดสาย
อ่ายกที่สองค่ะ
ต่อยเออ
ก้มลงไปค่ะจับปลายเท้า
อ่าก็ลงจับปลายเท้านับดังๆ โอ
ต่อไปกาง้ขาออกค่ะกางขาออก
โอ้โห
ทีนี้ เราจะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า สิบสุดยอดมากเลยปรบมือตัวเองค่ะเยี่ยมมากเลยนะคะ
โอ้
อ่ะ
ตอนเข้าเรียนภาคเช้านะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้กันทุกวันนะครับ
ตอนนี้นักเรียนสามารถนั่งผ่อนคลายขาได้นะคะ จะเหยียดขาหรืออะไรก็ได้ผ่อนคลายหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้า
อ่า
หายใจออก หายใจเข้า นะคะในขณะที่เรานะคะกำลังพักเดี๋ยวเชิญคุณครูเวรนะคะมาพบกับนักเรียนนะคะวันนี้คุณครูเวรมีเรื่องอะไรจะคุยกับนักเรียนเชิญครูเวรประจำวันค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ สามสิบ มกราคมนะคะ
รู้สามสิบแล้วเหรอ
เดือนมกราใกล้จะถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ดเป็นวันสุดท้ายนะคะอ่ะนะคะขอบใจนักเรียนที่มา ทำความสะอาดบริเวณทำความสะอาด ห้องเรียนของตัวเองนะคะ เพื่อให้เรา จะอยู่ในห้องเรียนที่มีบรรยากาศอยู่ในโรงเรียนที่มีบรรยากาศที่ดีนะคะ สำหรับเรื่องที่สามการแต่งกายวันนี้นักเรียนแต่งกายได้ถูกต้อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยังเหลือบางคนที่ยังไม่ใส่ กางเกงนะคะ หรือบางคนที่ยังไม่
เอาวันนี้วันเกิดคุณครูต๋องนะครับอ๋อน้องๆนักเรียนทุกคนก็ ร้องเพลงอวยพรวันเกิดขอให้
กินว่า Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday โอ้ย alert มาก รวยสุขรวยทรัพย์สุขภาพดีมีรักแท้นะครับ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday เย้เอาเป่าเค้ก
นะคะ วันเกิดของครูต๋องปีนี้ครูต๋องเกิดวันที่สามสิบเดือนอะไรคะ ร้อยหกสิบเจ็ด
เฮ้ยเพิ่งเกิดเหรอ
นะคะวันนี้ตรงกับวันเกิดของครูต๋องพอดีค่ะนะคะ
อ๋อ นึกว่าเกิดมัน
ถือว่าอ่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะในโอกาสนี้เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสการีศรีคำนะคะ
อายุเท่าไหร่ครับ อะ สี่ขวบ
เดี๋ยวอ่ะยกมือสองคนให้โอกาสตอบสองคนอ่ะ
อ่ะคนนี้ก่อน
ก่อน
ห้าสิบสี่ โอ้ยตองเลย
แล้วการได้กล่าวไว้ว่าห้าสิบสี่ไม่ใช่ไม่ถูกนะ
โอ้
ปี
จะได้กินขนมไหมเนี่ย
ปีคิบอกค่ะคุณค่ะปีคิ
คิดว่าคุณครูต๋องอายุเท่าไหร่ครับยี่สิบโอ้ ได้สองก้อนเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคิดยังไงว่าอายุยี่สิบยังรออยู่ยังหนุ่มอยู่ โอ้ย อันนี้พูดไปเพื่อต้องการขนมสองสองห่อหรือเปล่า พูดจากใจจริง คุณครูต๋องอายุ ยี่สิบ ก็มา
วันนี้
พุ่มพวงก็มาอวยพร
โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีขอให้คุณต๋องรวยรวยนะคะวันนี้คุณต๋องนำเค้กมาไอ้นำขนมเนาะขนมปังนะคะไส้ต่างๆเลยมาเลี้ยงนักเรียนสรุปแล้วคุณต๋องจะให้คำตอบว่าคุณต๋องอายุเท่าไหร่คะ
มีหลายไส้ อุ้ยเขาไม่ถามอายุกันด้วย
สามสิบสี่แล้วจ้า
อ้าวสามสิบสี่โอ้ยงวดนี้งวดนี้งวดนี้ สามสี่เลขสวยนะ
มีโอกาสค่ะมีโอกาสเขาบอกว่า นะคะถ้าเป็นเดือนเกิดใครให้ซื้อนะคะอายุนะคะอายุเรานะคะแล้วคนนั้นจะโชคดี
ของคุณของคุณแล้วนี่สามตัวบนได้เลยนะอายุ
ค่ะ
ร้อยกว่า
อันนี้ก็คืออ่าอมตะค่ะสองพันปีค่ะอ่ะโอเค
ตองแจกขนมนะครับนี่มีไส้
อันนี้ใช่เผือก
แอนนี่ไส้อะไรเอ่ยเผือก
อ่าปอปปสองอย่าเพิ่งค่ะ
ชอบ
คุณแล้วจะนับหนึ่งถึงสามนะถ้าไปแล้วใครไม่หยิบหนึ่งถึงสามหมดเวลาเลยนะ
แอนนาชวนชิม
อ่ะปสามปสองไปค่ะปสอง เร็ว หนึ่ง
แต่เฉพาะเรื่องชาวบ้านเรา
สอง
เอาได้แล้วเนี่ย
อ่ะปสาม
อ่า
นะ
พิซซ่าโอ้หนูชอบกินไหมครับหนูกินข้าวกินพิซซ่ากับนมนี่อร่อยที่สุดเลยนะชูชูหน่อยสิครับมีอะไรบ้างน่ากินไหม อาช่วยดูหน่อยนี่คือพิซซ่าวันเกิดของคุณครูต๋องอืมขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะ อืมได้พิซซ่าเลือกพิซซ่าอ่ะอวยพรให้คุณครูมีความสุขสิครับ อ่าขอให้คุณครูต๋องมีความสุขมากๆนะครับจากน้องชะเอมอืมอ่าอิ่มอร่อยกับพิซซ่าของคุณครูต๋องนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดคุณครูต๋องนะครับวันนี้คุณครูเอา
ข่าว อ่าโอเค มัธยมมัธยม
ขนม มาเลี้ยงเด็กๆให้กินกับนมได้เลยนะครับ
มัธยมยืนขึ้นมัธยมยืนขึ้น
อี ทุกคนโชว์ขนม
ป
อ่า
ห้าปหก
ขอให้คุณครูมีความสุขนะครับ
อ่า อ่ายกมือก้นขึ้นอ้าวหอ
ในสุขสันต์วันเกิด อันนี้เด็กมัธยมมัธยมต้น <laughs> โอ้ย ได้มากกว่าเขาเลยเนี่ย อ่ะครูแอนกินข้าวไม่ได้หลายวันเอากินขนมได้ใช่ไหมเออนี่แหละนี่แหละจะได้โตวันโตคืน อ่าชูขนมกันโอ้น่ารักมากน่ารักมาก
Okay. Yeah.